สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบพอกันตลาดนัด โคกระบือตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้เอมี่มาไลฟ์สดนะไลฟ์สดใน Facebook นะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมาชมบรรยากาศสดๆเหมือนกันนะทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับแจ้งวันหยุดใหม่แอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอ่ะวันนี้นะครับ บรรยากาศ นะครับ ควายเขาสนามบ่หลายพี่น้องครับ แต่ว่า ในห้อยหลายอยู่ <laughs> ในห้อยหลายอยู่นะครับมื้อนี้ในห้อยหลายนะครับ แต่ว่า ควายเข้าสนามบ่หลายปานใดพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปอัปเดตนะครับสถานการณ์ราคาควายเป็นยังไงมื้อนี้นะครับ ควายราคาเป็นยังไงเนาะ นะครับ ทางนี้ นะครับมื้อนี้ควายเลี้ยงบ่ค่อยหลายเด้อพี่น้องมีแต่ควายตัวผู้มื้อนี้ มีควายแม่อยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับ นะครับมีควายแม่อยู่ประมาณ สองสาม ตัวนะครับแต่ว่าพ่อพันธุ์ ท่านมีรอยดิผม พ่อพันธุ์นะครับ นะครับ อ่ะนะครับ พ่อพันธุ์นั่นนะครับ รอรอ พ่อพันธุ์ ค่าจักบาทนะครับ เศร้าหาพี่น้องครับ สองหมื่นห้าพันสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก
สูงร้อยยี่สิบแปดได้
ร้อยยี่สิบแปดพี่น้องเอา สองหมื่นห้าเล็บงามพี่น้องเล็บกลมกระเล่าครับ อ่าลูกชายบิ๊กเบิร์ดแกนหาหางเลยเขานิดนึงนะครับ หางเลยเขานะสะดือใหญ่อยู่นะครับสะดือใหญ่อยู่นะครับ อ่าแข้งขาใหญ่พี่น้องครับท้ายเต็มดีส่วงแคบดีนะครับ เอาไข่ใหญ่ไข่ตรงไข่ลอยอยู่สองหน่วยนะครับ ส่วงแคบดีขวัญก็จับดีนะ ขวัญสองทางกับมีพี่น้องครับหน้าเขาดีลูกชายบิ๊กเบิร์ด
แม่ร้อยสี่เจ็ด
อ่ะแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้องลูกชายบิ๊กเบิร์ดนะครับสองหมื่นห้าพันนะครับ อันนั้นแม่นก็นะครับสองหมื่นห้าพันสำหรับเอา นุ่มนี่เจ็ดบาทนะมัน เอาเศร้าหาพี่น้อง ตัวหมอนี่ไข่ใหญ่ไข่เงานะ ครับ ไข่ใหญ่ไข่เงานะครับ หน้าออกเป็นเหลาเกาจังหน่อยนะครับเป็นควายเจ้าเนื้อนะครับ ส่วงแคบดีสูงร้อย
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบสอง
ยี่สิบห้าบวก สามสิบสองนะครับสูงร้อยสามสิบสองนะครับสองหมื่นห้าพันนะตะวันหนาออกเป็นเหลาเกา
กระทิงผู
ครับ
ชายกระทิงผู
กระทิงผู้อยู่ทางไหนพอพันธุ์อยู่โพนทองนะครับเอา พอพันธุ์เพิ่นอยู่โพนทองนะพี่น้องครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดครับ
แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หกแปดสอง
หกแปดสอง
เจ็ดห้าเก้าหก
เจ็ดห้าเก้าหกนะเอาสนใจโทรมาสอบถามกัน
ต่อรองไหนค่ะ
ควายอยู่
ไก่กระทงฟรี
นะครับส่งฟรีคือเก่าวัวไก่นะครับ ครับสองหมื่นห้าพันนะพอพันนะครับลูกชายบิ๊กเบิร์ดนะครับสีเหลืองดอกเหล้านะครับสายพัฒนานะครับ
เอาไปพอพันคุ้มฝูงในค่ะ
ครับ คุ้มฝูงได้นะครับ เป็นสายเจ้าเนื้อเชื่องกันนะครับ นะครับกระดูกส่วนท้ายสวยอยู่นะครับ ส่วนท้ายสวยอยู่นะครับสวัสดีป้ากุ้งนะครับสวัสดีป้ากุ้งนะครับขอบคุณหลายๆ นะครับเบิ่งนะครับ เมื่อนี้ควายบ่หลายนะครับแต่ว่าทางผุนเพิ่นต่อกันอยู่ได้บ่นะ <laughs> แม่สาวนี่ แม่สาว ควายเราเก่าแม่สาวครับ
ของเจ้าแต่แม่สาว
ของข้าเจ้า แม่สาวนะครับเป็นมายืนเฝ้าจริงๆนะครับ โอ้ทางผุนควายเหนือ แม่ดอนเบิ่งกันนะพี่น้องครับ ท่านนี่เพิ่งต่อ ครับ ครับ โอ้ท่านเพิ่นได้กันบ่นะ เอาคือว่าต่อกันเจ็ดร้อยจังซั่น <laughs> ขอกันตัวละร้อยเอา เท่าไหร่ ว่า สองหมื่นสันนะสามตัว
เก้าเจ็ดร้อย
ครับ อ่ะ
สิบเก้าเจ็ดร้อย
หมื่นเก้าเจ็ดร้อย สามตัว ควายหน่อยเนาะ หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยควายน้อยสามตัวนะครับ มีตัวแม่ดิอ๋อนี่ ผู้ผู้หนึ่งแม่สองบ่ ครับ มันเป็นนำเงินให้กันนะ ผู้หนึ่งแม่สอง
ผมบ่ได้เอาอันนี้หรอกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแวะมาให้ เดี๋ยวผม
ของแท้
เดี๋ยวผมแวะมาให้รอบหลัง <laughs> ผมทายงัวให้
ผมบ่เป็นเจ้าของเขาผมแค่มาซื่อ
ควายเนื้อควายเนื้อไปหน่อย เอา สองแม่ อ่ะควายหน่อยไปหน่อยสองแม่หนึ่งนมนะครับสองแม่หนึ่งนม หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยนะครับ ตัวผู้เป็นควายเนื้อนะ สามตัว สามตัวมาถึงสองหมื่น หอยเป็นว่าซื้อมาสองหมื่นซื้อมาสองหมื่นขาดทุนสามร้อย <laughs> ขาดทุนสามร้อยเป็นว่าเออควายเนื้อ บักเนื้อป่ะดอน ดอน ดอนไง มีเจ้าของมัน มีเจ้าของมัน ดอนไง แต่ว่าตามันอยากใส่เอง <laughs> เอ้า อ้วนอ้วนบ่ม่านกับหมันนั่นนี่บ่ม่านกับหมันอ้วนอ้วนนี่นะ ควายงามสาวหน่อยควายงาม เนาะ มันได้กันว่าสาวหน่อย ร้อยสามหาร้อยสามเจ็ดบ่ครับ สาวหน่อยสาวพัฒนา
สาวพัฒนาบ่คันได้แขว
บ้านได้เกี่ยวพี่น้องเอาสาวรอผสม สูงร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามเจ็ดสามแปดอยู่เพียเส้นร้อยสี่สิบละ
ร้อย ร้อยสามเจ็ด ครับ ร้อยสามเจ็ดบืนใส่ร้อยใช่ไหมบืนใส่ร้อยสี่สิบนั่นครับ นะครับ สาวน้อยสายพัฒนาโอ้ใหญ่ดิ ผสมลูกแรกนี่ก็สิแตะร้อยสี่เทิร์นนี่นะนะครับ ลูกสองถึง นะอาจจะไปได้ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ อนาคตลูกลูกสามนี่สิได้ร้อยสี่สิบห้าประมาณนะครับ นะครับกระดานหลังใหญ่ดีนะครับกระดานหลังใหญ่นะครับ ไปประมาณสามสิบ ยี่สิบห้าสามสิบเส้นนะสวงแคบดีนะครับ สวงแคบดีนะสวาบแคบดีนะเชิงกันสวยนะครับ อ่ะ สวงแคบๆนะครับสวาบแคบดีนะครับ นะครับเล็บกลมเล็บงามนะคู่หางสวยนะครับแกนหางเลื่อยเขานะครับคู่หางเลื่อยเขานะครับ ค่าเจ้าบาทนะครับ
ห้องสามสิบเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ดเป็นเอา
ต่อรองได้
ควาย ควายสามหมื่นเจ็ด นะครับ ตะกี้ตะกี้แสนเทิน ช่วงสมัยนะครับเอ่อ ครับ เอ่อกับนะครับคุณชัยอุทุมพรครับ นะครับสวัสดีนะครับก็มีนะครับช่วงนะครับ ช่วงแพงกับแพงอีหลีนะครับช่วงแบบ นะครับ ช่วงราคาขึ้นเนี่ยก็ขึ้นค่าอีหลีหนึ่งเนาะ แสนกว่าครับแต่สมัยขึ้นขึ้นเนี่ยเมื่อสองปีที่แล้วนี่แสนกว่าได้ตัวนี้ สามหมื่นเจ็ด ของครับ สาวฟันน้ำนม
ง่าย บอบอ มาลดง่าย
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
อันศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งเจ็ดสี่
หนึ่งเจ็ดสี่
สี่สี่เก้าแปด
สี่สี่เก้าแปดนะสนใจโทรมาสอบถาม
เอาวัดเพิ่งนั่นน่ะด้วยคนร้อยสามสิบบ่ ครับ
วัดแล้วพี่น้อง ร้อยสามแปดวัดแล้ว ครับ มื่อนี้นะครับ ไพ่ นะครับพ่อได้เบิ้งนะครับมื่อนี้นะครับราคากับพ่อไปได้นะครับ นะครับมีได้ไข่เนื้อกับนะครับพอพันอยู่นะครับสองตัวนะเศร้าหาพอพันนะครับ นะครับเด็กหน่อยๆพ่วงนั้น สามตัว สามตัวสองหมื่น หมื่นเก้าเจ็ดร้อยสามตัวนะครับกับแม่พันธุ์นะครับ สายพัฒนาครับ สามหมื่นแค่เลียดนะครับสามหมื่นน้อยๆเบื้องหน้าอ้างลึกดีนะครับ ส่วงแคบดีอ้างลึกดีนะ จมูกก็สวยนะครับจมูกก็สวยครับ ย่นเลยหนังหนาดีนะครับ ย่นเลยหนังหนาเลยนะแต่ว่าควายดอนตัวนั้น เบิ่งทรงมัน แบบมันอ้วน อ้วนผิดปกตินะว่าเห็นเจ้าของนะครับว่าเห็นเจ้าของนะควายมันอ้วนนะครับ ครับ บ่ม่านกับมันละ อันนี้ควายแปลกนะควายแปลกครับ ขอบคุณหลายๆนะครับมื้อนี้นะครับบรรยากาศพอสังเกตพี่น้องนะครับ ครับบรรยากาศพอได้เบิ่งครับ ควายเขาบ่เข้าสนามนะครับ เข้าสนามนิดเดียวนะครับมื้อนี้นะครับ ควายเข้าสนามนิดเดียวนะครับ อืม
ตัวเดียวนี่จักบาทพ่อ